ตอบชัดๆ ช่วงนี้ขึ้นแท่นสาวฮอตอีกครั้งสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งต่าย ชุติมาเรียกว่ามีแต่รายการอยากจีบมานั่งพูดคุยและล่าสุดต่าย ชุติมาก็ได้มาขึ้นรถให้นิกกี้ณฉัตรสัมภาษณ์ถึงเรื่องราวชีวิตรวมถึงเรื่องที่คนอยากรู้ก็ไม่พลาดว่าจะเป็นเรื่องของอดีตสามีและว่าที่นายกทิมพิธาที่ตอนนี้ยังมีคนเชียร์ให้กลับมารักกันเยอะมาก ซึ่งในเทปต่าย ชุติมาได้พูดถึงว่าเป็นแฟนเป็นคนที่รักและคนที่ผูกพันที่สุดอยู่แล้วเพราะว่าเวลาสิบปีตอนที่ตัดสินใจเลิกกันเราก็ยังรักเขาอยู่ต่าย ชุติมาเป็นคนพูดเองที่ขอเบรกความสัมพันธ์เหลือแค่พ่อกับแม่ของลูกเลิกก็เสียใจแต่เราตัดสินใจไปแล้วก็ใช้เวลาทำใจอยู่สามปี และคำถามที่นิกกี้ถามว่าถ้าย้อนเวลากลับได้จะเลิกไหมซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าก็คงต้องลองถอยกันก่อนแต่คงยังไม่เลิกตอนนั้นมันเหมือนระเบิดความอดทนมันหมดด้วยมั้งจริงๆมันควรห่างและมาถึงก็ไม่เสียดายแล้วก็ภูมิใจในตัวเขาภูมิใจแทนพี่พิมพ์ละกัน ถามว่ายังรักเขาไหมต่าย ชุติมาตอบว่าก็เป็นห่วงเขาแหละเป็นห่วงตลอดเป็นห่วงทุกเรื่องเรื่องสุขภาพแต่อีกเดียวพี่พิมพ์โตก็คงดูแลเขาได้ไม่เคยบอกว่าเป็นห่วงเขา